สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มากับ OZAI See You at the Theater ห่างหายการแกะ OZAI ไปสักพักเลยนะคะ รู้สึกเหมือน ราคาเขาเริ่มต่ำลงไหม พูดถึงถ้าเทียบกับเซตแรกของเราอะตัวหนึ่งแพงมากนะ เกือบพันใช่ไหมต่อตัว แต่อันนี้เราซื้อมาเฉลี่ยต่อตัวประมาณห้าร้อยนะคะ แล้วดีตรงว่าเซตนี้เขามีแค่หกตัวไง ราคาก็เลยต่อกล่องก็เลยไม่ไม่แพงมาก อ้าวแต่บนกล่องเขียนว่า See you in the theater นะคะ แต่ชื่อที่กล่องใหญ่เขียนว่า at the theater นะ ทำกล่องสวยดีเนอะ อยู่กันคนละมุมนะคะ นักมายากลดำขาว กล่องเขาสูงมากเลย อ๋อ แต่ละตัวมีเปอร์เซ็นต์บอกนะ โอกาสที่จะได้นะคะ ก็ส่วนมากก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีตัว Secret นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ๋อ แต่คู่นักมายากลตัวละ แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ อ้าว แปลว่าโอกาสจะได้ มันก็ไม่ได้คู่กันนะสิ โอ้ มาแบบแนวแปลกๆ OZAI นี้เขาจะทำไซส์ใหญ่กว่าไซส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติของ Pop Mart นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตัวแรกนะคะ ได้เป็นตัวที่เหมือนปั่นสามล้อ ทำการ์ดมาแบบให้พับนะคะ The Timid One เหรอ ขี้อายอะไรประมาณนี้ คุณกลัวความมืดไหม แต่ในความเป็นจริง เขาก็กลัวคุณเหมือนกัน โห แล้วก็ตัวหนังสือ เขียนเป็นลายเขียนแบบอ่านไม่ออกเลยค่ะ ตัวเล็ก ไปหาดูรูปโฆษณานะคะ เห็นมีรูปนี้แล้วเขียนประมาณว่าคนมักจะเปิดเผยตัวเองในที่มืดนะ รูปนี้มันก็สื่อดีเนอะ พอเป็นเงาแล้วมันเหมือนสัตว์ประหลาดอะ ก็เป็นเหมือนหมวกเป็นหัวสัตว์ประหลาดนะคะ แล้วน้องก็ร้องไห้ด้วยนะ เหมือนกลัวผีค่ะ กลัวความมืดมารีบปั่นจักรยาน เฮ้ย มีแลบลิ้นด้วยค่ะ อ๋อ ด้านหลังมีลูกโป่งด้วยนะ สามลูกนะคะ เป็นหน้าผีเหมือนกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนเห็นอะไรขอซูม มันหักอะเพื่อนๆดูดิ โอ้ย แงดีนะยังไม่หลุดอะค่ะ เขาไม่ protect มาเลยเนอะ ก็ใส่ซองมาแบบนี้เฉยๆเลยอะ แล้วก้านมันเล็กอะ โอ้เซ็งเลยอะ ไม่รู้ไปเปลี่ยนได้หรือเปล่านะคะ เราว่าโอกาสคนซื้ออะน่าจะเจอแบบเราหลายคนนะเนี่ย แล้วเอาจริงเราก็ไม่รู้ว่าไปเปลี่ยนที่ร้านแล้ว ต้องไปเปลี่ยนยังไง แล้วจะได้ตัวนี้หรือเปล่า เพราะว่าเราซื้อจากร้านที่อยู่ในเดอะมอลล์บางกะปิอะค่ะ เปิดตัวแรกมาก็เซ็งเลยจ้า ชดเชยด้วยตัว secret ซะดีๆ <laughs> คือนอกจากตัวเขาจะไม่ protect แล้วนะคะ กล่องเขายังใหญ่เกินตัว มันทำให้ตัวมันมีโอกาสกระแทกไปมาในกล่อง หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้เดาไม่ออกเลยนะคะว่าคืออะไรนะ เหมือนถืออะไรอะ โทรศัพท์หรืออะไรแตก A Toy Fiend ของเล่นปีศาจเหรอ ปีศาจของเล่น Little Rabbit แล้วก็ Be Good เดี๋ยวจะดีเหรอ Give me a hug อืม ตัวนี้แปลไม่ออกเลยงงมากค่ะ คือแบบทำกระจกแตกเสียใจแล้วก็เลยอยากให้เจ้ากระต่ายมากอดเหรอ <laughs> แต่ทำรอยแตกตรงนี้ดีนะ นี่ถ้าในรูปในการ์ดเขาไม่ได้เป็นลายแตกนะ <laughs> เราก็จะตกใจอีกแล้ว นึกว่ามาแตกที่เรา เดี๋ยวนะ แต่กระต่ายแบบก็ดูสมบุกสมบันโดนเย็บทั้งตัวเลยนะคะ หรือว่าน้องคนนี้เล่นแรงป่ะ เพราะว่าไอ้คำว่าฟีน นอกจากแปลว่าปีศาจคือการทารุณหรืออะไรไหม ยากไม่ไหวค่ะ ปวดหัว ช่วงนี้งานเยอะด้วย วิงวอนนะ คนทำ arttoy ทำให้มันสนุกสนุกนะคะ อย่าให้มันความลึกล้ำมากเกิน คือถ้าต้องคิดหลายตลบเกินนี่รบกวนเขียนอธิบายมาสักหน่อยนะคะ คนปัญญาน้อยแบบเราจะได้เข้าใจนะ ปวดหัว คือบางคนอาจจะคิดว่าทำไมแล้วทำไมเราต้องชอบมานั่งตีความหมายนะคะ <laughs> เพราะว่าเราเราอยากรู้ไงว่าสิ่งที่เขาออกแบบมาแต่ละอย่างอ่ะ คือเขาจงใจสื่อถึงอะไรไงคะ มันถ้าเราเข้าใจว่าเขาต้องการสื่อถึงอะไรอะค่ะ ทำให้เรามอง detail ของตัว figure อะละเอียดขึ้นไง แล้วเข้าใจว่าที่ออกแบบตรงนี้คืออะไรแบบนี้ค่ะ มันดูผลงานมันมีเสน่ห์มากขึ้นเยอะเลย ตัวนี้ก็พูดถึงโลกที่กว้างใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ my favorite ฉันชอบวัยเด็กมากที่สุดนะ แล้วก็กอดฉันสิ ตัวนี้ถ้าดูผ่านๆนะคะ จะเหมือนว่าน้องนี่ไปผจญอยู่ในโลกของซอมบี้ไง ที่แบบเหมือนในหนังอะที่ต้องเอากล่องเอาอะไรมาพันแขนพันขานะ เพื่อไม่ให้ป้องกันซอมบี้กัด ตรงนี้คือทำเป็นรอยกระดาษยุ่ยเหรอ ก็ดูแปลกๆเนาะ แต่ดีไซน์น่ารักนะตัวเนี้ย เหมือนหัวอยู่ในลังและแขนก็อยู่ในกล่องนะคะ มีพันแขน สวยนะ แต่ไอตรงหัวด้านหลังนี่งงนะ ฝาลังมันเกาะกับหัวได้ไงอะ มันไม่มีขอบติดกับลังส่วนอื่น แต่เขาทำเป็นลายลังไม้สวยดีนะคะ หัวเป็นกล่องใส่น้ำเลยยังไงไม่แน่ใจนะคะ มีจุก แต่จริงๆตัวนี้เขาสื่อประมาณว่ากระดาษแข็งที่ถูกทิ้งเพียงกล่องเดียวก็เพียงพอที่จะบรรจุความสุขที่ล้นเหลือของฉันไว้ได้แล้ว นี่กล่องที่สี่แล้วนะคะ ยังไม่มีตัวคู่แฝด Magician หรือตัว Secret โผล่มาเลยนะ แต่เอาจริงตัวที่เราชอบที่สุดนะคะ ตัวที่เป็นเหมือนหัวทุเรียนน่ะ น่ารักดี หนึ่ง สอง สาม โอ้ ได้เลยนะคะ Warrior with a Durian อ่านยากเหลือเกิน Bring it on ไหม เอามันมาเลย Come on everyone ท้าทายมาก ไม่มีความกลัวอยู่ใน Dictionary นะคะ ตัวนี้ห้าวจัด คือตัวนี้ไม่ได้สู้เก่งนะคะ <laughs> กลิ่นทุเรียนแรง <laughs> ไม่มีศัตรูกล้าเข้าใกล้ สวยอะตัวเนี้ย โห ผ้าคลุมแบบสีแบบมุกเลยนะคะ แวววาวแบบมุกเลยอะ สวยสวยตัวนี้ แล้วก็มากับไม้ ก้านยาวไหม เดี๋ยวนะ ถือ นี่กล่องที่ห้าแล้วนะ แต่ว่ายังไงอย่างน้อยก็ต้องได้ ถ้าไม่ได้ Secret ก็ต้องได้ Magician สักหนึ่งตัวถูกไหม หนึ่ง สอง สาม อ้าว เหมือนได้จริง ทำไมเราไม่พูดว่าได้ตัว Secret <laughs> เราได้ตัวที่เป็นถือนกนะคะ จริงๆเราอยากได้ Magician ตัวที่เปิดหมวกแล้วมีกระต่ายมากกว่า เอาการ์ดไม่ออกนะคะ เหมือนการ์ดมันฮึบไปกับฝา โอ้โห มันเสียบอยู่ในฝาเลยอะ อุตส่าห์ได้ตัวเปอร์เซ็นต์น้อยนะ การ์ดดันมีตำหนิอีก น้องคนนี้ชื่อมิน่าล่ะ <laughs> มิน่าวันนี้ดูไม่ค่อยดีนะคะ เราไม่สามารถถูกแทนที่กันได้ เรารักมายากลตลอดไป ก็คือน้องคนนี้นะ มินะนะคะ อีกตัวชื่อมิโกะเหรอ แล้วน้องก็มีไม้เท้านะคะ ดำๆใต้ตานี่คือน้ำตาใช่ไหม ไม่ใช่เห็บ <laughs> อย่าว่าน้อง แล้วก็มีนกนะคะ ก็ หูเสื้อเขาสวยอีกแล้วว่าเพื่อนๆดูดิ เป็นแวววาวแบบดำดำม่วงเนอะ เป็นมุกนะคะ สวยอ่ะ อุ๊ย ด้านหลังมีหน้าด้วย อยากเห็นด้านหลังของอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะ เซ็งเนอะ ทำเป็นตัวไฮไลท์หน้ากล่องสองตัว แต่ตัวหนึ่งกลายเป็น เออ เอาจริงนะ ก็ไม่ควรเอาตัวที่เป็นคู่กันนะคะ มาแบบได้โอกาสได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ ไม่ดีเลยอ่ะ เราเหลือตัวนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ แล้วก็มิโกะนะ แต่คงไม่ได้แล้วแหละ คงได้มินะก็คือได้ตัวเดียว แล้วก็ตัว secret นะคะ หลักๆก็ลุ้นแค่ตัวบนนี้กับ secret นะ การที่เขาเอาแบบของคู่กันมาให้แบบมีโอกาสได้แค่ตัวเดียว เรารู้สึกว่าไม่แฟร์เนอะ เหมือนเขาพยายามอยากขายให้เราสุ่มเพิ่มขึ้นอะ วันนี้ทำไมรู้สึกหัวเสียจัง <laughs> หนึ่ง สอง สาม ได้เป็นน้องตัวธรรมดานะคะ แต่ก็น่ารักนะตัวนี้ เหมือนวันนี้เราไปกินรังแตนที่ไหนมา <laughs> เหวี่ยงเหลือเกินจ้ะแม่ อืม โชคของคุณไม่ดีเหรอ มีที่ไหนที่สามารถซ่อมมันได้มั่ง A poor fish จริงๆเราไปเปิดหาในเน็ตนะ มีความหมายว่าคนโง่นะคะ แต่ในการ์ดพูดว่าโชคไม่ดีใช่ไหม อันนี้มีเปลือกกล้วยนะคะ แต่ไม่ค่อยเหมือนเนาะ สีสัน แล้วคือหมวกมันยังไงนะ หูยาวเป็นหูกระต่ายเหรอ แล้วหูมันตกเหรอ น้องจับ แล้วเหมือนหูกางเกงป่ะ มันปลิ้นออกมาใช่ไหมคะ เท้าแดงข้างหนึ่งด้วยนะ หรือว่าเจ็บเท้า <laughs> เดาไปเรื่อย โอ้ เป็นชุดกระต่ายจริงๆด้วย มีหางที่ด้านหลังนะคะ แปลว่าเป็นหูกระต่ายมันตกลงมาด้านหน้า หรือว่าอย่างนี้ไหม รถขับผ่านแล้วเหยียบน้ำกับกล้วยกระเด็นมาที่หัว <laughs> หัวเลยเปียกอะ หูกระต่ายมันเลยตกลงมา <laughs> แกะครบถ้วนทั้งหกตัวแล้วนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันมากที่สุดเอ่ย สำหรับเรานะคะ ชอบเจ้าหนูทุเรียนนะ น่ารักมากเลยค่ะ ดูลุยดีสีหน้าชัดเจนนะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ ใครตีความตัวไหนกันได้ว่ายังไงนะ คอมเมนต์มาบอกเรามั่งนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรงได้ที่ปุ่ม Super Thanks ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า